สวัสดีครับวันนี้มาพบพ้อกันนะครับ กับทีมงานอู่ไพฑูรย์การเกษตรกะ กันเช่นเคยนะครับ หลังจากมือวานนะครับมือวานเขากลับมาจากติด ปากขีบนะครับสามโตนะครับ อยู่ที่หนองคายอุดร หนองบัวลำพูนะครับ เติมระบบนะครับ อยู่หนองบัวลำพูเติมระบบคันหนึ่งนะครับ มือนี้กลับมา ติดแนวยกมันนะครับ อยู่ที่ บุรีรัมย์นะครับอำเภอชำนินะครับบ้านโคกสำโรงนะพี่น้องนะตำบลอากา อำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่ คันแรกครับเป็นคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับสีเขียวๆนะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นสร้างสีน้ำเงินนะครับเพิ่นสร้างสีเขียวแล้วเพิ่นเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแต่ว่า ลืมลืมลงนะครับลืมแก่มาใหม่ก็ได้สีเขียวสีเขียวก็งามคือกันนะครับสีเขียวเหนียวซับเด้อพี่น้องนี่นะครับ รอบนี้มาสองคันนะครับ คันหนึ่งก็เป็นสามสิบหกแรงอยู่ลำปลายมาศนะครับใกล้ๆกันนะครับเขตติดต่อกันนี่นะครับ อันนี้ครับ ดูห้าสิบแรงก่อนนะครับนี่ครับสีเขียว สวยงามครับยกสูงนะครับ แยกระบบนะครับ ใดดันนะครับใดใดคือเก่านะครับอันนี้ก็เป็น หางผูกมันนะครับ หางผูกมันนะครับนี่ ใส่ หางผูกก็เลยค้นผูกนะครับ ครับ ผู้ใด สนใจติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับ แนวยกมันนะครับ ไปสอบติดตั้งติดต้องนะครับ ไว้ใส่ ในครอบครัวนะครับ เฮ็ดเป็นครอบครัวนะครับสี่หาคนนะครับใส่ได้สะดวกสบายนะครับ บ่ต้องใส่แรงงานหลายนะครับ นี่ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเขามาเบิ้งนะครับนี่ครับเบอร์โทรการติดต่อหรือเบิ้ง เขาไปชมผลงานทั้งช่อง YouTube นะครับนี่ นะครับว่าที่เป็นพานคุดมือวานนะครับมือวานไอ้ลูกขาด อยู่ ใช่ละ เขาหินซ้อนนะครับ ฉะเชิงเทรานะเพิ่นก็มาเอาผานขุดนะครับไปติดแนวยกมันให้เพิ่นนะครับ เพิ่นแลนมาเอาเองเลยนะครับผานขุดมันโยอูนะครับ ของฟอร์ดนะครับ แล้วก็อยู่แถวๆบ้านก็มาเอาหางอังกาล่านะครับมือวาน เฮ็ดไว้นะครับเฒ่าแก่เพิ่นเฮ็ดไว้สิใส่เองนะครับเพราะว่า นี่เพิ่นอยากได้นะครับ ก็เลยเอาให้ไปก่อนนะครับตอนนี้เมิดแล้วเด้อครับหางอังกาล่าผู้ใด อยากได้ก็โทรสั่งนะครับโทรสั่งล่วงหน้าเด้อครับเด้อนะครับ ผานขุดก็ใกล้จะหมดแล้วคือกันนะครับ นะครับเดี๋ยวไปต่อขั้นที่สองกันเลยนะครับอยู่อำเภอลำปลายมาศนะครับสามสิบหกแรงสีน้ำเงินนะครับ วันนี้สองคันแล้วก็มืออื่นนะครับ มืออะไรจะไปติดคีบปากคีบอีกนะครับ อยู่ที่บ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นซีสิบหาแรงนะครับ นี่เพิ่นกระตั้งโดนแล้วครับ พอดีเพิ่นเอารถไปซ่อมอยู่นะครับ ปากคีบที่ เอาออกก่อนสงกรานต์ นี่อีกประมาณ สองคันนะครับ หรือจะคันกระทาติดตามเบิ้งนะครับ เด้อนะครับ ไปต่อคันที่สองกันเลยนะครับ นี่เขาก็มาหอดคันที่สองนะครับ อยู่ที่อำเภอลำปลายมาศนะครับ ห่างกันประมาณสิบกิโลนี่แหละครับ ครับ บ้าน บ้านอย่างเนาะพ่อนี่บ้านยังครับ บ้านยังครับเนี่ย บ้านนี่ยัง
บ้านหนองโดน
บ้านหนองโดน ตำบลหนองโดน
หนองโดนอ่า
อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผู้ใดอยากเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งได้นะครับ ที่บ้านพ่ออย่าง
พอพัน
พ่อพันธุ์บ้านพ่อพันธุ์นะครับ ขายร้านขายของนะครับร้านค้านะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้อยากมาเบิ่งตัวแท้ก็มาเบิ่งได้นะครับนี่นะครับ เห็นคูตาสามสิบหกแรงนะครับ สีน้ำเงินนะครับ สวยเลยนะครับ กระบอกเหลืองนะครับ สองคันจบแล้วนะครับรอบนี้นะครับ มาสองคันนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ครับ กลับไปขึ้นของนะครับ เป็นปากชุดปากคีบนะครับ ที่อำเภอบ้านแท่นนะครับ จังหวัดชัยภูมินะครับ พอดีช่วงนี้อ้อยกันแล้วแล้วล่ะครับ พี่น้องแต่ว่า เพิ่นสั่งไปไว้ใส่ปีหน้าเด้อครับ เพราะว่าถ้าสั่งปีหน้าก็กว่าสิได้รอคิวอีกอะสิแล้วอ้อย อีกคือเก่านะครับ บ่ได้ใส่งานเนี่ยครับ ผู้ใดมีอ้อยนะครับสั่งติดตั้งไว้เลยนะครับฮอด ย้ำตัดอ้อยนะครับก็จะได้ใส่งานเลยนะครับบ่ต้องรอคิวนะครับ ได้พร้อมใส่งานเลยนะครับ เวลาโรงงานเปิดนะครับ นะครับ สำหรับปากคีบนะครับน้ำยกมันคือกันนะครับ ติดตั้งไว้นะครับ ฮอดยามกู้นะครับ ได้ใส่งานเลยนะครับ บ่ต้อง ที่ได้บ่ต้องมาเล็งไอ้ ทีมสร้างเฮานะครับ ว่าให้ฝ่าวมาส่งนะครับ ถ้า จิตสั่งนะก็สั่งล่วงหน้านะครับจากเดือนสองเดือนจังซี่นะครับ นี่นะครับ สำหรับลูกค้านะครับ อยากได้พานคูดนะครับ หรือว่าหางกะลานะครับ สั่ง ติดต่อสอบถามได้นะครับ หรืออยากได้ปากตักนะยกมันนะครับ ปากคีบนะครับ อยากได้แบบใดก็โทรติดต่อเบิ้งนะครับ เดี๋ยวพี่น้องเกษตรกรช่วงนี้อยากปลูกผักปลูกมีครับในบักทั่วนะครับ บักทั่วก็มีเด้อพี่น้องเด้อบักทั่ว ในบักทั่วพุ่มนะครับ พันธุ์ขาวนะครับกรอบหวานนะครับ นะครับ นี่ครับเดี๋ยว มืออื่นถ้าติดตามชมปากคีบอีกหนึ่งตัวนะครับ ก่อนสงกรานต์นี่น่าจะได้ รวมๆแล้วเกือบสิบคันนะครับปากคีบนะครับ ที่จะส่งนะครับ ถ้าติดตามเบิ้งนะครับ มืออื่นนะครับ น่าจะเป็นสี่สิบห้าแรงนะครับรถ รุ่นเก่าๆหรอครับคูโบต้าสี่สิบห้าแรงนะครับ ครับติดปากคีบ คันแรกก็เป็นสี่สิบห้าแรงกันนะครับอยู่หนองบัวแดงชัยภูมินะครับคันแรกของอูเลยนะครับ นะครับ ถ้าติดตามชมเบิ้งนะครับเนาะ